วันนี้เราจะมาพูดถึงปิดหน้าจอด้านซ้ายสุดของเครื่องหน้าต่างอ่ะหน้าต่างหน้าจอของด้านซ้ายสุดของเครื่องโทรศัพท์สมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi Note เก้า ทำยังไง อันนี้เนี่ยบางคนรำคาญ รวมไปจนถึงผมเองก็รำคาญ <laughs> เดี๋ยวผมเองก็รำคาญ แต่เรา มันมีไว้จะทำอะไรก่อน หน้าจอซ้ายสุดเนี่ย อ่า หน้าจอซ้ายสุดเนี่ยเราก็ต้องลองลูดไปดูเวลาเราอยู่ในหน้าจอ home หน้าจอหลักแบบนี้แล้วเราลูดลูดมือลูดนิ้วเราไปทางขวามือเนี่ยเพื่อไปทางหน้าจอทางด้านซ้ายเนี่ยเราจะเห็นนี่เนี่ยเนี่ยหน้าต่างเนี่ยขึ้นมา หน้าต่างนี้อันนี้เขามีไว้คล้ายๆแบบเอ่อมันมีประโยชน์ตรงมันคล้ายๆหนังสือพิมพ์อ่ะพี่คือพี่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องซื้อหนังสือพิมพ์แล้วอะไรอะไรก็อยู่ในอยู่ในมือถือ มันก็จะมีเรื่องข้อมูลข่าวสารอย่างที่เราสนใจเช่น ถ้าเกิดเราเรา search หาข้อมูลอะไรบ่อยๆ มันก็จะโชว์ขึ้นมาให้คุณได้ดู มันก็จะมีข้อมูลข่าวสาร อะไรนู่นนี่นั่นให้คุณดู ก็มันก็มันก็โอเคดีนะ อ่า มันก็โอเคดีแต่เราคนบางคนที่อาจจะชอบ แต่ถ้าคุณไม่ชอบ เพราะรำคาญ เพราะรำคาญ แล้วจะปิดหน้าต่างนี้ยังไงเพราะลูดทีไรก็เจออยากจะปิดมันนะเออ บางทีเราไม่ชอบ ถ้าไม่ชอบ เราก็ไปในตั้งค่าสิเป้นี่ เราไปในตั้งค่าได้นะจ๊ะเข้าไปในตั้งค่า เมื่อเข้าไปในตั้งค่าแล้วเนี่ย เราก็ไปเลื่อนลงไปข้างล่างหน่อยนึงไปเลือกตรงหน้าจอหลักนี่คำว่าหน้าจอหลักกดเข้าไปในหน้าจอหลักจึก จากนั้นเนี่ยเราก็ไปเลือกนี่ Google Discovery อะไรอย่างเงี้ยเขาจะพาคุณไปท่องโลกง่ายๆเออด้วยการเพียงแค่คุณเปิดเข้าไปดูเขาหน่อยเขาก็จะมีเหมือนหนังสือพิมพ์เหมือนข่าวเหมือนอะไรให้คุณได้ดู ถ้าคุณไม่ชอบคุณก็ปิดมันซะนี่ก็ปิดตรงนี้นี่ ปิดซะนี่กดจึ๊กปิดจึ๊กลงไปอ่ะกด home ออกมาข้างนอก แล้วเราก็ลูดดูอ่านี่เห็นไหมลูดลูดลูดไม่ไปแล้ว อ่านี่เป็นการปิดหน้าจอด้านซ้ายสุด หรือหน้าต่างซ้ายสุดของเครื่องโทรศัพท์ Xiaomi Redmi ผมว่าหน้าก็จะเป็นทุกรุ่นละมั้งคงไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่หรอก <laughs> ดูเทียบเคียงเอาเถอะถ้าเป็นยี่ห้อเนี้ยนะ อันนี้แต่เครื่องเนี้ยโน้ตเก้านะ ประมาณนี้แหละ เอามาฝากกันแล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ